ผมนายณัฐพล เหมือนภูเขียว ม.หกทับสิบสาม เลขที่สิบแปด งานครั้งที่หนึ่ง เรื่ององค์ประกอบและโครงสร้างของประชากร ประชากรหมายถึงการศึกษาประชากรในถิ่นต่างๆ โดยพิจารณาถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง หรือมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชากรนั้นๆ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พศสองห้าสี่สอง ให้ความหมายของประชากรว่า หมู่พลเมือง หมู่คน องค์ประกอบประชากร หนึ่ง อายุ เป็นคุณลักษณะทางประชากรอีกลักษณะหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการมีชีวิตอยู่ หรือตามวัยอายุของประชากร โดยปกติจะแบ่งประชากรทั้งหมดออกเป็นกลุ่มๆ ตามหมวดอายุ ซึ่งหากพิจารณาอย่างกว้างๆ จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ ประชากรวัยเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี ประชากรวัยแรงงานอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี หรือบางประเทศ สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี ประชากรวัยชราอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป บางประเทศ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง เพศ ประชากรประกอบด้วยสองเพศ คือ เพศหญิงและเพศชาย ในสัดส่วนที่สมดุลกัน ซึ่งในการจะกำหนดให้เป็นอย่างนั้นย่อมทำได้ยาก เนื่องจากบางประเทศมีค่านิยม ขนบธรรมเนียมในการมีบุตรที่ต่างกัน นอกจากนี้ยังมีการย้ายเข้าย้ายออกจากพื้นที่นั้นๆ และการเกิดภาวะสงคราม จึงทำให้สัดส่วนระหว่างเพศต่างกัน ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพศเกิดความคลาดเคลื่อน องค์ประกอบทางเพศมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิด ปัญหาสังคม และปัญหาอาชญากรรม โดยทั่วไปแล้วสัดส่วนเพศชายต่อเพศหญิงมีความแตกต่างกันตามวัย เช่น เด็กแรกเกิดจะพบว่าเพศชายมากกว่าเพศหญิง เมื่อถึงวัยกลางคนทั้งสองจะมีสัดส่วนเท่ากัน และในวัยชราเพศหญิงจะมากกว่าเพศชาย การวัดองค์ประกอบทางเพศมักจะ ใช้อัตราส่วนเพศ ซึ่งจำนวนประชากรเพศชายต่อเพศหญิงร้อยคนในพื้นที่ คำนวณจากสูตรได้ดังนี้ สาม สถานภาพการสมรส สถานภาพการสมรสหมายถึง ลักษณะการครองเรือน จำแนกได้ห้าประเภทได้แก่ โสด สมรส ม่าย หย่า และแยกกันอยู่ สถานภาพสมรสของประชากรทำให้ทราบแนวโน้มของการอยู่อาศัย อาชีพ และรายได้ของครัวเรือน ลักษณะความแตกต่าง ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อศาสนาย่อมมีผลต่อสถานภาพสมรส และมีผลโดยตรงต่ออัตราการเกิดหรือการเพิ่มประชากร สี่ การศึกษา ระดับศึกษาของประชากรย่อมแสดงถึงสถาสถานะของสังคม เศรษฐกิจสังคมนั้น การให้การศึกษาแก่ประชากรจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบด้านการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี การทราบถึงสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยเรียน ทำให้สามารถวางแผนเพื่อให้การศึกษาแก่ประชากรในวัยเรียน